สวัสดีครับ ป๋าดาก JO2 เช้านี้ มาอยู่หน้าบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือเก่าครับ ขณะนี้หลวงปู่เสือ
ม่วงกับปู
อุ้มพระไปด้วย
นี่เราเอาพระมาให้ข้างหลัง
ฮะ
เรบีมัน
สาธุค่ะ
มาแล้ว
สาธุค่ะหลวง
สองคนนั่นแหละอยู่ไหน
กำลัง
กี่องค์ครับ
แต่งตัว
เององค์หนึ่งโจองค์หนึ่งแล้วก็อุ๋งอิ๋งองค์หนึ่ง หลวงพ่อสำเร็จ
หลวงพ่อสำเร็จ
ครับอันนี้เราก็
เสือหลวงปู่เสือ
เอาไว้โต๊ะเขาผม มาเอาลงใส่กัน สามครับ
สามค่ะ ระวัง
เมนเฉพาะพระ
พัด
เอาอันนี้เขาประตูตรงไหน
เมนครับ
เขาเล่นถึงกี่โมง เขาเล่นถึงกี่โมงวะ
6 โมงเช้าเลยจ้ะ
วันที่ 28 มกราก็ไปเล่นที่วัดตามไปเลย
หลวงพ่อเสือ หลวงพ่อออกจากวัดมากี่โมงเนี่ย
ตี 4
ตี 4
ติดงาน
ฮะ
หลวงพ่อคะมีน้ำมัน
ให้เสียนนท์ก็ไปเมื่อกี้นะให้แม่ภาพ ถ้าไปที่วัดนะได้ ได้นี่ไม่มี
เสือ หนาว เบื่อแดดแดดมาทำไม เอ้ยไม่ใช่ที่เมฆนี่มันมาทำไม
นี่มาบังก็เลย
เรา คนดังมาแล้ว
ฮะ นอนไหมล่ะ ในร้านเขายกให้
อะไรนะครับ ร้างไหนก็ได้
แจกไป
ร้างนี้นะครับ
เออยกให้ไปเลยไปแจก
ครับ พี่น้อง FC ถามหาลายเนาะอยากได้มื้อนี้หลวงปู่มา ให้ก่อนของ
อยากได้อยู่นั่นแล้ว
คนก็อยากได้
แจกพ่อแม่ก่อนเลยเอา
ครับ
เข้าด้วยคนนะครับขอเข้าด้วย
แถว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 ครับแถว แถวครับแถวแถวครับแถว
ค่อยได้ดู
แถวครับแถว
น้องหญิงแจก
แถวครับแถวแถวครับแถว
ยังไม่ได้ตั้งแถว
แถวครับแถวแถวครับแถว
กดแล้วเนี่ยพี่ พี่กดแล้วเนี่ย
แจกไป
ได้ยัง
จัดไปมื้อนี้ เดี๋ยวบ่เมียเนาะเขานั่น
แถวแถว
ต่อแถวจ้า
ส่งมาตรีมา ป่ามดป่ามด
เอาปลามดเอาด้วยเหรอ
มากเลย
หัวเราะก่อนปามดหัวเราะก่อน
ส่งมาตรี
ลงปูดยาว โอ้ยบักหลาย
อ้าวทำไมเข้าแถวนู้นเหรอ วัดไหนมา วัดหลวงปู่ เสือครับ เสือมาเปล่า นี่ไงครับ
เป็นยังอ่ะ ไม่เห็น
อย่าเฝ้ามาเดี๋ยว
ปูให้จับมา
โอ้ครับไปทางอื่นก่อนแต่
แม่บีเพิ่นย่านแมว
จับได้ผมไปขึ้นไปเอายาวเลย
บอก
ไปหนึ่งเลย
บอกเรื่องอะไร
ไม่เอาลูกไม่ร้องไม่ร้อง
เรามาหมักคนหลาย
ผมมายำใดจับได้ยำหนึ่งเอิ้นทีเดียวเลย
ว่าแม่นค่ะแต่ว่าเรามาหมักคนหลาย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องผู้บาดเจ็บเลยขาที่ยังกัดบุญนี่เห็นบุญ
เนี่ย
นอนหลับหูกัดเอา
ตูรู้ติ
ค่ะเดี๋ยว
ตูรู้
กูบอกให้เอามาขึ้นเนี่ย
โอ้ยเดินมีแถวยาว ไปเพิ่งต่อแถวยาวเลยพี่
ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยแถวยาวเลย ไอ้แม่
มายำใดจับเราได้
ตูรู้
ครับ
ถอดที่ได้ตัวอยู่บ้านก็ได้ไปฝาก ว่าลายมือไปฝากคุณยาย
พอไปเอามาปูไปเอามา
เยอะครับคิวยาวเลยครับ พอทำพิธีมาอย่างนี้
หนีไปขา
เอาไว้ไหน เอาอีก น้ำหนักประมาณ10 กิโลเลย
เงาแล้วห้องบอกข้าวเดียวต้องวุ่น แม่แม่ขึ้นไปวุ่นวายข้างบน น่าจะได้ไปบอก เพราะว่า เพิ่นบอก เขาให้ หาพระหลวงปู่ทวดแฟน
มาเป็นอย่าง
ยาว น้องหญิงแจกนะครับ บอกไป
ครับว่าไง ยิงเลยเร็วยิงเลย บอกเจ้าของยาวเลย
ไม่เสียงพ่อเลย
ไม่นอนเลย ไม่ได้นู่นเกรงใจคนอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวออกกลางเลย พอเราไปผมเนี่ย เออ
สามคนมาสามคน เอาสิเป็นนายกเข้ามา
กับนะ
ถ่ายรูปกับเพชรเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวถ่ายรูปกับเพชร เดี๋ยวล้อรอบอีกรอบนึง
ครับ เอาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ